Quantumania คืออะไร Ant-Man 3 เปิดทางไป Avengers รุ่นใหม่ Major Movie TalkShort News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie TalkShort News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์ครับ มาเล่าให้กันฟังแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ 3 ข่าวครับ และสำหรับข่าวนี้คลิปนี้ยังคงเป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจของจักรวาลที่ใหญ่ที่สุดในวงการภาพยนตร์ครับ Marvel Cinematic Universe นั่นเองนะครับ กับเรื่องราวของ Ant-Man ครับ เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ กับชื่ออย่างเป็นทางการของ Ant-Man ภาคที่ 3 ที่เรียกว่า Ant-Man and the Wasp Quantumania พูดง่ายๆก็คือหนังชุดนี้ยังใช้วิธีเพิ่มคำไปเรื่อยๆนะครับ จาก Ant-Man ภาคแรกเป็น Ant-Man and the Wasp ในภาค 2 แล้วภาค 3 ก็กลายเป็น Ant-Man and the Wasp Quantumania นั่นเองครับสำหรับเนื้อหาของหนังเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับ แต่จากชื่อเนี่ยเราก็จะพอเดาได้แหละครับว่ามันจะวุ่นวายพอสมควรครับ หนังน่าจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีควอนตัมแบบเต็มๆมีเรื่องการเดินทางข้ามมิติ หรือเรื่องการเดินทางข้ามเวลากันเป็นว่าเล่นแน่ๆแหละครับ ซึ่งก็ดูน่าจะเข้ากันดีนะครับ กับการแนะนำตัวละครที่มีชื่อว่า Kang the Conqueror ที่เป็นเจ้าแห่งการเดินทางข้ามเวลาครับ ที่มีข่าวว่าอาจจะมีบทบาทสำคัญใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ภาคนี้ครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าไอ้ Kang the Conqueror เนี่ยจะกลายเป็นวายร้ายหลักของเรื่อง แล้วก็จะมีบทคล้ายๆธานอสจนกลายเป็นตัวละครหลักของเฟสเหมือนไอ้ธานอสไปเลยนะครับ แต่แฟนๆเนี่ยตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่า Ant-Man ภาคที่ 3 เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของทีม Avengers ชุดใหม่ที่เรียกว่า Young Avengers ก็เป็นไปได้ครับ เพราะใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงที่มารับบทเป็นเคซี่แลงจากเคซี่แลงใน Avengers Endgame ที่แสดงโดย Emma Fuhrmann นะครับ เปลี่ยนมาเป็นดาราวัยรุ่นที่กำลังมาแรงเลยครับ อย่างแคทเธอรีนนิวตันที่คนดูน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมาจาก Detective Pikachu นั่นเองครับส่วนงานของ Marvel ในแบบซีรีส์นะครับ อย่าง Hawkeye เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการแนะนำตัวละครใหม่ขึ้นมาครับ เป็นตัวละครหญิงที่ชื่อว่าเคทบิชอปที่ดูจะเป็นลูกศิษย์ของคลินต์บาร์ตันหรือว่า Hawkeye คนเดิมครับ Young Avengers เนี่ยอาจจะมีสมาชิกเป็นลูกฝาแฝดของ Scarlet Witch กับ Vision ด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยจะถูกเล่าออกมาในซีรีส์ที่มีชื่อว่า WandaVision โดยต้นทางในหนังสือการ์ตูนเนี่ยทั้งคู่มีลูกด้วยกันนั่นก็คือสปีดกับวิกแคนครับที่มีพลังคล้ายๆพ่อกับแม่ครับ นอกจากนั้นนะครับ Quantumania เองก็น่าจะมีโอกาสในการเล่นเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาครับรวมทั้งการเดินทางไปอนาคตของ Young Avengers ก็ดูจะไม่ใช่แค่การรวบรวมสมาชิกนะครับแต่อาจจะเป็นการรวบรวมซูเปอร์ฮีโร่จากหลายๆยุคมาอยู่ในทีมเดียวกันก็เป็นไปได้ครับสำคัญไปกว่านั้นนะครับ Young Avengers อาจจะมีซูเปอร์ฮีโร่เกราะเหล็กคนใหม่มาแทนไอออนแมนด้วยครับ โดยซูเปอร์ฮีโร่ที่ว่าเนี่ยมีชื่อว่าไอออนแลดที่สวมชุดไฮเทคที่เรียกว่า เทคโนโลยี Biometal นั่นเองครับ ถ้ายึดตามหนังสือการ์ตูนเนี่ยตัวตนของ Iron Lad จะมีชื่อว่า Nathaniel Richards นะครับซึ่งก็คือลูกชายของ Reed Richards จาก Fantastic Four นั่นเองครับ ยิ่งไปกว่านั้นในหนังสือการ์ตูนเนี่ย Nathaniel Richards คนเดียวกันนี้เนี่ยแหละครับที่จะกลายเป็น Kang the Conqueror ในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์ยุ่งเหยิงพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาแล้วก็มิติคู่ขนานครับ ซึ่งดูจากชื่อเรื่องเนี่ย Ant-Man and the Wasp Quantumania รวมทั้ง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยชัดเจนครับว่า Marvel Cinematic Universe หลังจากนี้เนี่ยมาทางนี้เต็มตัวแน่นอนแล้วเรื่องราวจะต้องซับซ้อนวุ่นวายแน่นอนครับ นี่คือเรื่องราวล่าสุดนะครับ ทั้งการคาดเดาทฤษฎีต่างๆ ที่มาจากแฟนๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ Ant-Man and the Wasp Quantumania เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรสงสัยต้องรอหนังจริง ๆ มันออกมาล่ะครับ เราถึงจะได้รู้กันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ